ครับผม สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้สนใจในเสียงแคนนะครับภาคพื้นอีสานของเฮามื้อนี้ผมอาร์มเชลสายพิณเสียงซอนะครับเอาลายแคนสำหรับฝึกนะครับลายใหญ่ นะครับท่อนเดินที่มีหลายคนได้ขอเข้ามานะครับในคอมเมนต์คลิปอื่นๆนะครับ ท่อน หัวท่อนเกิน อ่าแล้วก็ท่อนอ่านหนังสือผมรู้สึกว่าผมสิเฮ็ดลงไปแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะบ่ได้เป็นในรูปแบบเฮ็ดเป็นโปรแกรมแบบนี้นะครับผมเหมือนแบบปากต่อปากเนาะในคลิปนั้น อ่า ไล่เดินนะครับท่อนเดินไล่ใหญ่ท่อนเดินไล่ใหญ่นี่ผมตัดโน้ตออกจากโครงสร้าง หลักๆของไล่ใหญ่แล้วผมตัดท่อนลงมาตัดท่อนลงมาจนเหลือซ้ำที่เห็นนี่นะครับพยายาม อ่าสำหรับผู้ที่สนใจฝึกนะครับเอาให้ง่ายที่สุด นะครับเพื่อให้ ในเป้าได้ก่อนนะครับค่อยไปเพิ่มเติมกับอาจารย์ท่านอื่นแล้วก็ไปขยายออกนะครับไปขยายไล่ที่ผมออกให้เป็นพื้นฐานตัวนี้ไว้นะครับเนาะโน้ตผมก็ตัดออกแล้วเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับว่า มี มีมีมีละมีมีละมีมีละมีมีซอนเลเลโดลาลาเลโดลาโดเลโดลาโดเลโดเลซอนมีเลโด เลลาเลโดลาโดเลซอนมีเลมีมีลามีเลมีซอนมีมีซอนมีเลมีซอนลามีลาซอนลามีซอนลามีลาซอนลามีซอนมี มีลาซอนลามีซอนลาลาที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 ซอนซอนลาซอนซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมีซอนลาซอนซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมีลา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 มี มีซอนมีเลมีซอนมีมีลาซอนลามีซอนลาซอนเลโดลาซอนเลโดลาซอนเลโดลาซอนลาโดลาโดซอนโดลาซอนมีเลมีลามีซอนเลซอนเลมีโดมีเลโดลา มีลาโดเลโดมีเลโดลาเลลาโดเลโดลาโดเล โด โดลา สังเกตทำนองมันก็สิคล้ายๆกับ ไอ้พวก ล่มพัดพาวแมงภูตอมดอกหรือว่าล่มพัดไผ่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าไล่พวกนั้นถอดออกจากไล่ไงถอนเดินไล่ไงเกือบทั้งเบิดเลยนะครับ อ่าถอดออกไปแล้วก็ไปแก้ไปแปลงเอาอันนี้ข้อมูลผมได้มานะครับบ่รู้ว่าสิตรงกับอาจารย์ท่านอื่นบ่แต่ว่าผมผมได้ยินมาว่าจังซี่ก็คือไล่พวกนี้นี่ถอดออกจากไล่ไงสลายนะครับ ผมก็ได้เป้าเป็นตัวอย่างแล้วเนาะว่าหันบัดนี้ ผมก็สิเฮ็ดสไตล์เก่านะครับไปพร้อมกันเทละ โต บ่แม่นเทละโตตี้เทละบรรทัดเทละ วรรคเทละท่อนไปนะครับเนาะท่อนแรก มี มีมีมีลามีมีลามีมีลามีมีซอนเลเลโดลาลาเลโดเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับอ่าในการเป่า ไล่ไงนะครับเขาสิปิดเสพ อ่าลูกมี นะครับลูกมีคาง ขวานะครับลูกเสพมีแล้วก็ ก้อยขวา นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมบ่ปิดเพราะว่าผมสิใส่นิ้วก้อยในการปิดเอา เพราะว่าในการใส่มือใส่นิ้วก้อยปิดเสพนี่ให้มันเคยชินมันจริงเป็นการฝึกเจ้าของนะครับให้เคยชินในการใส่ไล่ที่มันสลับไปสลับมามันจะคอยสิชินนะครับบางทีสุดแนนซับยาวสิมันก็ต้องเปลี่ยนนิ้วอยู่แล้วเนาะเอาบัดนี้ <coughs> เฮาโน้ตท่อนแรก นะครับสังเกตลมมันก็สิเป็นโยนแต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 ่แรดันแต่แรดันแต่แรดันแต่แรดันแทนแทนทันทาแทดัน แทแทนทันทาแทดันโยนลมประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับฟังฟังว่าสิฟังออกนอกแบบพยายาม บ่รู้ว่าสิอธิบายแค่ไหนเรื่องลมนี่ผมอธิบายยากซะเหลือเกิน เอาเป็นว่าเอาโน้ตไปแล้วค่อยไปหาล่มที่หลังกันแล้วกันเนาะ เลโดลาลาเลโดนะครับตามโน้ตนี่เนาะ ต่อไปนะครับเอาไปเทละวรรคเทละท่อนไปเลยเราค่อยมาเป่าหัวใส่กันอีกเทียนึงเนาะ ต่อไป ลาโดเลอ่าลาโดเลโดลาโดเลโดเลซอนมีเลโดเลลาเลโดลาโดเลซอนมีเลมี นะครับตอนนี้เสียงฝนตกปล่อยๆนะครับฝนตกอย่างแรงเลยวังวังวังเว้นมานี่เลือก สำนีพ่อลิ้นลิ้นนี่แหละ วังเว้นตกทั้งลมทั้งฝน ลาโดเลโดลาโดเลโดเลซอนมีเลโดเลลาเลโดลาโดเลซอนมีเลมีอ่า นะครับ มีจุดนำเขาก็ต้องลากจังหน่อย นะครับคันโยกตัวไปน้ำเลยก็ได้เพราะว่าลมมันก็สิไปตามตัวเขาโยกนี่แหละเนาะ ลาโดเลโดลาโด มีซอนมีเลโด นะครับเลลาเลโดลาโดเลซอนมีเลมี นะครับไปแบบเร็วๆเลยนะครับต่อไปมีลามีเลมีซอนมีมีลาซอนเลมีซอนลามีลาซอนลามีซอนลา มีลาซอนมีลาซอนลามีซอนมีนะครับโน้ตมันเอาไหมนะครับมีลามีเลมีซอนมีมีลาซอนเออมีลามีเลมีซอนมีมีซอนมีเลมีซอนลามีลาซอนลามีซอนลามีลาซอนลามีซอนมีนะครับล่มอย่าลืมล่มมันโยนไปจึบจึบจึบประมาณนี้เนาะ อธิบายล่มยากซะเหลือเกิน ต้องศึกษาใหม่ซะแล้ว นะครับ มีลามีเลมีซอนมี มีซอนมีเลมีซอนลา มีลาซอนลามีซอนลา มีลาซอนลามีซอนมี นะครับสังเกตลมมันก็สิไปประมาณ ประมาณนี้โดนไปประมาณนี้นะครับ พยายามเฮ็ดตามผมก่อนแล้วกันเพราะว่าผมก็อธิบายว่าเป็นต้องไปถามอาจารย์ มาเบาสู่ฟังไหมซะแล้ว นะครับต่อไป มีลาซอนลามีซอนลาลาที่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 ซอนซอนลาซอนซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมีซอนลาซอนซอนลาโดลาโดเลซอนลาซอนซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมีนะครับท่อนนี้ก็สิได้ยินคุ้นๆหูอยู่ในเพลงอยู่ในไล่แมงภูตอมดอกเนี่ยอยู่ใน อ่าลมพัดเผาแน่เนาะ มีลาซอนลามีซอนลา ลาที่ลาลาที่ลา นะครับ ลมประมาณนี้เนาะ นะครับเนาะ ลาที่ลาลาที่ซอน ซอนลาซอนซอนลาโด โดเรซอนเลมีซอนมี ซอนลาซอนซอนลาโด โดเรซอนเลมีซอนมี ต่อกันมากก็สิเปลี่ยนมีลาซอนลามีซอนลาลาที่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 ซอนซอนลาซอนซอนลาโดโดเรซอนเลมีซอนมีซอนลาซอนซอนลาโดโดเรซอนเลมีซอนมี อ้าว นะครับประมาณนี้เนาะเอา ไปเร็วๆเลยมันสีโดน ต่อไปนะครับลามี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 ซีเทียนะครับ ขันเข้าเป่าอยู่ในร่มแค้นนั่นก็จะเป็น นะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ มีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนมีเลมีซอนลา นะครับลามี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 มีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนมีเลมีซอนลา นะครับไปเร็วๆเลย ที่เข้าใจยากจังน้อยนะครับแต่ว่าพยายาม ตัดออกมาแล้วเหลือประมาณนี้นะครับท่อนนี้ นะครับซอนเลโดลาซอนเลโดลานี่เข้าจำมองนี้ ใส่เล่หน่อยนะครับ ใส่แทบใส่เฉพาะเสียงน้อย เท่านั้นนะครับใส่เฉพาะเสียงน้อยเท่านั้น ซ่อนก็คือซ่อนน้อยเล่ก็คือเล่น้อย โดก็คือโดน้อย ลาก็ลาน้อยแค่นั้นพอ นะครับแต่เขาเป่าลากมันจีเป็นลากซ่อนเพราะว่าไม่จุด มีจุดอยู่สองจุด การเป็นห้องก็สิเป็นขีดนะครับแต่ว่าผมเฮ็ดบ่เปลี่ยนผมเฮ็ดในจังสี่คันหูจ้าว่ามองได้เว้นผมก็สิเฮ็ดห่างมองได้เป่าต่อกันผมก็เฮ็ดที่เท่านั้นแหละ <laughs> ผมเฮ็ดบ่เป็นผมบ่ได้เรียนทางโน้ตมาโดยตรง นะครับซอนเลโดลา นะครับสองรอบ วันนี้มันสิต่อกันซอนเลโดลาบัดนี้มาหันซอนเลโดลาซอนเลโดลาบัดนี้ซอนบ่มีจุดนะครับมันสิต่อกันไปเลย นะครับซอนเลโดลาซอนลาโดลานี่ครับบางนี้เขียนไว้ซอนเลโดลาซอนลาโดลา ต่อกันเลยนะครับเพราะว่าโน้ตผมบ่ได้เว้นห่างไปว่าต่อกัน นะครับเนาะซอนเลโดลาซอนลาโดลา บรรทัดแรกมันก็สิว่า นี่คือบรรทัดแรกนะครับซอนเลโดลาซอนเลโดลาซอนเลโดลาซอนลาโดลาประมาณนี้เนาะวันนี้ต่อไป โดซอนโดลาซอนมีเลมี ลามีซอนเลซอนเลมีโด นะครับ ลามีซอนเลซอนเลมีโด สังเกตว่าโน้ตมันสีต่อกันเป็นปีนพืชเป็นพืชไปเลยเพราะว่ามันเป็นท่อนจีโล่งแล้วหมองนี้มันเป็นท่อนจีโล่งโน้ตมันก็สีเล็งๆจังน้อยนะครับ โดซอนโดลาซอนมีเลมีลามีซอนเลซอนเลมีโดมีเลโดลานะครับ นะครับบรรทัดที่สองสีว่าจังสี่เนาะ โดซอนโดลาซอนมีเลมีลามีซอนเลซอนเลมีโดมีเลโดลา อ่า บรรทัดสุดท้ายนะครับท่อนที่ลง มีลาโดเลโดมีเลโด มีลาโดเลโดมีเลโด มีลาโดเลโดมีเลโดลาเลลาโด เลโด เลโดลาโดเลโดโดลานะครับบรรทัดสุดท้ายกับโน้ตตามนี้นะครับ เลโดลาเลโดเลโดโดลานะครับเลโดลาเลโดเลโด ลา นะครับมองนี้กันจีเน้นๆจังน้อยเนาะ เพราะเป็นท่อนจบนะครับ เลโดลาเลโดเล อ่าประมาณนี้นะครับคันบรรทัดสุดท้ายมันก็สิว่า แถมเสียงจานลงไปอีกนะครับ นะครับอ้าวมาใส่รูปบาท่อนนี้ก็เสียว่า ครับ ท่อนนี้มาถีต่อกันเป็นพืชจังน้อยเนาะ ซอนเลโดลาซอนเลโดลาซอนเลโดลาซอนลาโดลาโดซอนโดลาซอนมีเลมีลามีซอนเลซอนเลมีโดมีเลโดลามีลาโดเลโดมีเลโดลาเลลาโดเลโดลาเลโดเลโด ทอ จบ อ่าบัดนี้ ออกมาว่าใส่กันเป็นโน้ตทั้งเบิร์ดมากับสิได้ประมาณนี้นะครับ มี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 ลามีมีลามีมีลามีมีซอนเลเลโดลาลาเลโดลาโดลาโดเลโดลาโดเลโดเลซอนมีเลโดเลลาเลโดลาโดเลซอนมีเลมี มีลามีเลมีซอนมีมีซอนมีเลมีซอนลามีลาซอนลามีซอนลามีลาซอนลามีซอนมีมีมีลาซอนลามีซอนลาลาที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 ่ซอนซอนลาซอนซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมีซอนลาซอนซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมีลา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 มีมีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนมีเลมีซอนลาซอนเลโดลาซอนเลโดลาซอนเลโดลาซอนลาโดลา โดซอนโดลาซอนมีเลมีลามีซอนเลซอนเลมีโดมีเลโดลามีลาโดเลโดมีเลโดลาเลลา โดเรโดลาเรโดเรโด ทอ นะครับประมาณนี้ คันสีเอาแบบโน้ตเต็มๆนะ เวลาสองชั่วโมงกับสอนกันบ่แล้วนะครับคันผู้ใดอยากได้โน้ตเต็มๆจังค่อยเบากันหลังไม่นะครับอันนี้ผมตัดออกที่สุดเท่าที่สิตัดได้แล้วนะครับเหลือแต่ตัวแกนๆมันนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นได้ประจิตประสาทวิชามาให้นำนะครับหรือว่าผู้ใดมาเบิ่งแล้วบ่ถืกบ่ต้องบางใดก็ติติ่งเข้ามาได้นะครับผมอาร์มเชลสายพิณเสียงซอพร้อมที่สินำไปปรับปรุงและแก้ไขเสมอนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็ช่วยกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมเสียงแคนของภาคพื้นอีสานเฮาไว้นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการฝึกเป่าแคนนะครับขอบคุณและติดตามคลิปต่อไปครับผม